ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กับวันอังคาร ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยอีกพี่น้อง ครับ ครับมือวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่แปดเมษายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สอง สาม เก้า ห้า สี่ ห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของสุดใจพารวยพี่น้อง เห็นปะครับชัดเจนปะ ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่เน้นที่แปด แปดกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาสี่แต่ว่าจับคู่กับหลุดไปนะครับ อ่าเพราะว่ากันพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ เอาเมื่อนี้พอเตรียมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับสุดใจพารวยพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ เห็นสัตว์เย็นบ่พี่น้อง ครับ ครับช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์นะพี่น้องเนาะ ครับแดดก็ฮ้อน ครับรักสมรักษาเนื้อตัวเด้อพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่ก็ระวังนะครับ แดดฮ้อนหลาย ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าพี่น้อง ครับสุดใจว่างวดนี้มั่นใจได้พี่น้องเด้อ สี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับชุดวินพี่น้อง ครับ หลัก หลักแปดพี่น้อง แปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ครับ หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ คือเก่าพี่น้องเก้าชุดเก้าหาง ครับกะมีเน้นนะพี่น้อง เน้นเก้าสี่ตัวเดียวพี่น้อง ครับแต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับ อ้าวแคปหน้าจอได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันพุธที่สิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่นะครับ ครับชุดวิ่งมันก็มีแปด เก้า หก สาม สี่ ห้านะพี่น้อง ครับจับคู่ก็มีแปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า หก สาม หก สี่ หก ห้า เน้นตัวเดียวแขนๆพี่น้องเก้า สี่ นะครับ เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ กับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมข้อไว้พรคอยเข่าคอยให้แตก ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ครับ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอฝากช่องไว้นำเด้อพี่น้องเด้อช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลง นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม